สวัสดีค่ะ เห็นวัตถุดิบแบบนี้แล้วพี่น้องคิดว่ามันสิเป็นเมนูหยัง มื้อนี้สิคั่วไข่สู่พี่น้องกินเนาะค่ะ วัตถุดิบมีบ่หลาย มีกระเทียม มีไข่ มีมะเขือเทศ แล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะ มาพี่น้องตามมาเบิ่งว่ามันสิเป็นตาแซ่บบ่ มามาค่ะ คั่วไข่ คั่วจั่งใดให้โลกจำค่ะ คั่วให้ลืมไข่เจียวไปเลยพี่น้อง ตั้งกระทะน้ำมันใส่ลงไปค่ะ เจียวกระเทียมให้หอม เจียวให้เหลืองหอมเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เอาไข่ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ไข่ขาวไข่แดงขะกัน คนๆ เลยค่ะ คนให้ไข่สุกดีแล้วเราก็ค่อยมาปรุง เครื่องปรุงก็จะมีรสดีค่ะ น้ำตาลตัดเค็มเล็กน้อย ซอสฝาเขียวค่ะ ซีอิ๊วขาว แล้วก็กลิ่นหอมๆ จากน้ำปลาค่ะ แล้วก็คนเลยพี่น้อง คนให้ไข่กับเครื่องปรุงเข้ากันค่ะ หลังจากเข้ากันดีแล้วก็เอามะเขือเทศใส่ลงไปค่ะ มะเขือเทศจะให้รสออกนัวๆ แล้วก็รสเปรี้ยวเล็กน้อย เฮ็ดให้คั่วไข่เฮาแซ่บขึ้นค่ะ ผัดไปสักพักหนึ่งก็เอาพริกไทยป่นโรยลงไปค่ะ สิได้หอมๆ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปิดท้ายด้วยขึ้นฉ่าย โรยลงไปหลายๆ เลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วค่ะ คั่วไข่ ผู้ใดได้กินสิลืมไข่เจียวเลยค่ะ สูตรนี้ แซ่บแฮงพี่น้อง ท้ายคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Phaka พาแซ่บแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คั่วไข่หอมๆ เลยพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เบิ่งแล้วถ้าคิดอยากมาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน มาเด้อ มาเด้อค่ะ แซ่บแซ่บ